สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของการต่างประเทศต้องยอมรับนะในฝรั่งเศสกำลังเกิดความวุ่นวาย เกิดขึ้น นะฮะกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองก็ออกมาอาละวาดอีกรอบนะข้ามปีตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ขับไล่เอ็มมานูเอลมาครองประธานาธิบดีฮะ เป็นไงฮะต้นแบบประชาธิปไตยของประเทศไทยที่คณะราษฎรเอามาใช้ตอนนี้กำลังชุมนุมไล่ตามประเทศไทยฮะประเทศไทยชุมนุมแบบนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้ามปีถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของเขาก็ชุมนุมกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้ามปีมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะฮะ ถ้าไม่เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาเนี่ย มันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างเงี้ยนะประเทศไทยปกครองแบบนี้มาหลังเขาด้วยซ้ำไป นะฮะก็ปรากฏว่าก็เป็นอย่างที่เห็นวุ่นวะวุ่นวายการจราจรเผาวางระเบิดมีครบ นะฮะตามสูตรประชาธิปไตย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นที่น่าสนใจไปที่เศษกรรมาธิการยุติธรรมของสภาคองเกรสนะครับเตรียม เรียกเอกสารลูกทรัมป์อดีตผู้นำสหรัฐอเมริกานะครับใช้อำนาจมิชอบอาจถูกถึงขั้นถอดถอน นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประธานคณะกรรมการด้านสิทธิมนุษยธรรมของประจำสภา ล่างนะครับของสหรัฐอเมริกาประกาศเรียกเอกสารจนคนใกล้ชิดผู้นำนะครับสหรัฐไม่ต่ำกว่า หกสิบ รายรวมถึงองค์กร พบชื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์และลูกชายนะครับ ไอเรนนะครับ ไวเซนเบิร์ก ผู้อำนวยการการเงินของอาณาจักรธุรกิจทรัมป์ชี้ผิดข้อหาคอร์รัปชัน ขัดขวางกระบวนการยุติธรรมถึงขั้นอาจถูกถอดถอนจาก ตำแหน่งนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ สหรัฐก็เข้าสู่กระบวนการที่แตกหักเหมือนกัน อินโดนีเซียก็หวั่น กับร้อยชีวิตยังติดอยู่ในเหมืองทองคำเถื่อนเนี่ย ที่ พังถล่มใน เกาะสุลาเวสี สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเจ้าที่อินโดนีเซียยอมรับว่าอาจจะมีคนอังกฤษประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับติดอยู่ในเหมืองทองคำ ซึ่งพังถล่มบนเกาะสุลาเวสีเมื่อหลายวันก่อน คาดว่าอาจจะเสียชีวิตทั้งหมดแล้ว นะครับและหน่วยกู้ภัยช่วยชีวิตออกมาได้อย่างน้อยสิบเก้าคน และพบแล้วไม่ต่ำกว่าเก้าศพ นะครับผมเคยเรียนนะภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้น เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะในหลายพื้นที่ นะเกาะสุราเวสีก็อินโดนีเซียเนี่ย นะเคยเกิดสึนามิมาก่อน พอเกิดแผ่นดินไหว นะครับเกิดขึ้นก็ดินก็อยู่ข้างในก็ถล่มลงมานะเป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับในขณะที่ปลาที่อยู่น้ำลึกเนี่ย พอเห็นการแผ่นดินไหวใต้ดินเนี่ยเริ่มมีปฏิกิริยาปลารู้สึกได้ก็หนีจากปลาน้ำลึกก็ขึ้นมาบนบกเสียชีวิตกันจำนวนมากปลามงปลาบึก ปลาหมึกนะก็มาเสียชีวิต ในสหรัฐอเมริกานอกจากจะหนาวจัดและคราวนี้เจอเฮอริเคนถล่ม นะครับ อาลาบามานะครับฆ่าชีวิตไป ยี่สิบสาม ศพ นะครับบ้านเรือนไฟดับนับหมื่นหลัง นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกิดพายุทอร์นาโดถล่ม นะครับ เทสมรีนะครับใน อาเล อาลาบามานะครับของสหรัฐอเมริกาส่งผลทำให้อาคารบ้านเรือนพังเสียหาย ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างล่าสุดเสียชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่กว่า ยี่สิบสาม คน ขณะที่ทางการเตือนว่าอาจจะมียอดเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเห็นไหม ฟ้าครามคลื่นคืนฝน ฟ้าครามคลื่นคลืนฝน จนแผ่นดินต้องสั่นไหวเห็นไหมใครไปเชื่อกำลังขยายตัวไปทั่วโลกเลย นะภัยธรรมชาติกำลังเกิดขึ้นนะฮะ หลังจากวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะสถานการณ์ตอนนี้จะเข้าสู่นะ ฟ้าสีทองผ่องอำไพแน่น่าสนใจนะครับ จีนเริ่มโครงการ แฝงโซลาร์เซลล์นะครับแสงอาทิตย์ติดตั้งบนอวกาศเพื่อผลิตไฟฟ้าไว้ใช้บนโลก พวกนักวิทยาศาสตร์ของชาวจีนนะฮะกำลังสร้างสถานีทดลองในเมือง ชงชิ่งนะครับ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนด้วยความมุ่งหวังที่จะควบคุมเอาพลังงานแสงอาทิตย์ จากอวกาศแปลงเป็นแสงไฟฟ้ามาใช้กับโลกภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้านี่อีกเทคโนโลยีหนึ่งของจีน ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับเริ่ม ควบรวมนะครับงานกงสุลปาเลสไตน์เข้ากับสถานทูตประจำอิสราเอล สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าสหรัฐอเมริกา ปรับลดระดับ งานกงสุลชาวปาเลสไตน์โดย ควบรวมกับงานสถานกงสุลในนครเยรูซาเล็ม เข้ากับสถานทูตอเมริกันประจำอิสราเอล สถานทูตแห่งนี้ก็สร้างความขัดแย้ง นะครับในนครเยรูซาเล็มในอิสราเอลอย่างมากเลย นะฮะเป็นความขัดแย้งมุสลิมกับมุสลิมรบกันประกาศให้เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวง ส่งผลทำให้ตอนนี้ความขัดแย้งในตะวันออกกลางยังคงบาดหมางก็ใช้หลักอันนี้เพชรไม่รับรองประเทศเนี้ยตรงนี้ให้เป็นเมืองหลวงแล้วกันประมาณนั้น นะครับ ในขณะที่ทรัมป์ก็อ้างนะครับคองเกรสไต่สวนอดีตทนายโฮเคน มีส่วนทำให้การเจรจาคิมล้มเหลวเกี่ยวอะไรด้วย สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าประธานาธิบดี <coughs> โดนัลด์ทรัมป์นะครับแห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าสภาคองเกรสเรียกอดีตทนายส่วนตัวไมเคิลโคเฮน เข้าปากคำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจมีส่วนทำให้การเจรจาระหว่างตนเองกับผู้นำเกาหลีเหนือนั้นประสบกับความล้มเหลว บางครั้งเขาบอกว่าบางครั้ง คุณก็ต้องเดินถอยหน้าถอยหลัง นี่ก็เป็นเพียงครั้งหนึ่ง การที่ พวกเดโมแครตไต่สวนคนขี้โกงและโกหกอย่างเปิดเผยขณะนี้พวกเรากำลังมีการประชุมนะครับ ซัมมิตนิวเคลียร์ที่สำคัญยิ่งกับเกาหลีเหนือ ถือว่าเป็นการ เป็นจุดตกต่ำที่สุดของการเมืองสหรัฐอเมริกาและอาจจะมีส่วนให้ ทำให้เกิดการเดินถอยออกมา แล้วก็บอกว่าไม่เคยมีใครทำเช่นนี้ระหว่างที่ประธานาธิบดีกำลังเผชิญกับภารกิจอยู่ต่างประเทศนะ ว่าการกระทำแบบนี้ของเดโมแครตเป็นการกระทำที่น่าอับอายทรัมป์กำลังบอกว่าเขากำลังเดินเจรจาอยู่นะแต่คุณก็กลับมาเล่นงานเขา ในขณะที่เขากำลังเจรจาการต่างประเทศอยู่เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะนะครับ ก็เป็นหลักการมองของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สะท้อนให้เห็นว่าการแตกหักในสหรัฐอเมริกากำลังเกิดขึ้น คราวนี้นะครับ กลุ่มฝ่ายค้านและกลุ่มหนุนในอิสราเอลชุมนุม ประชันหน้ากันนะครับหลังอัยการสูงสุดประกาศจะดำเนินคดีกับนายกนะครับเนทันยาฮู สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่ากลุ่มคัดค้านและก็กลุ่มสนับสนุนนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับของอิสราเอลพากันมาชุมนุมบนท้องถนน นะครับหลังจากที่อัยการสูงสุดของประเทศแถลงว่าเขาตั้งใจจะยื่นฟ้อง ร้องนายเนทันยาฮูในข้อหาทุจริตนะเขาก็ไม่ยอมต่อต้านเนาะนี่เป็นการกลั่นแกล้ง นะครับ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสงครามทางการค้านะครับโดยมีการจับตัวประกันนะครับไว้เป็นตัวประกันที่สำคัญก็คือเหมิงหว่านโจวนะฮะรองประธานกรรมการบริษัทหัวเว่ย ซึ่งเป็นคนของจีน ในสงครามทางการค้าที่สหรัฐอเมริกาเปิดศึก กับจีนและก็หลายๆประเทศ แคนาดาทำการจับกุมตัวเหมิงหว่านโจวไว้ นะครับแล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะส่งตัว เหมิงหว่านโจวเนี่ย ไปยังสหรัฐอเมริกาตามขั้นตอนของกระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ปรากฏว่าลูกสาวผู้ก่อตั้งหัวเว่ย ฟ้องทางการแคนาดาละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูญ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเหมิงหว่านโจวนะครับบุตรสาวของผู้ก่อตั้งและก็ประธานกรรมการฝ่ายการเงินของ ซี เอฟ โอ บริษัทโทรคมนาคมหัวเว่ยยื่นฟ้องเอาผิดทางการแคนาดา ละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูญระหว่างที่เธอถูกจับกุมที่เมืองแวนคูเวอร์นะครับเมื่อต้นเดือนธันวาที่แล้ว ทนายของเธอก็มีการเปิดเผยอย่างนั้น ความขัดแย้งตอนนี้นะฮะเกิดขึ้นในฝรั่งเศสฝรั่งเศสกำลังมีม็อบเกิดการจลาจลเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งมีการปะทะกันระหว่างเจ้าที่ตำรวจ นะครับ กับ ทางม็อบกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองเสื้อขับไล่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครอง ที่ เวเนซุเอลาความขัดแย้งยังไม่จบนะฮะ สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนฮวนกวยโดในขณะที่ <coughs> รัสเซียให้การสนับสนุน นะครับ นิโคลัสมาดูโร ก็กำลังจะเปิดฉากสงครามกันแหละคราวนี้นะครับกำลังจะซัดกันแล้วแหละว่าง่ายๆ นะครับ มาที่ไหนอีกฮะมาที่อินเดียกับปากีสถาน อินเดียกับปากีสถานสื่อเนี่ยถูกโจมตีอย่างหนักเลย นะครับว่าเป็นต้นเหตุสำคัญ ที่ทำให้พยายามเกิดความขัดแย้งนะครับระหว่างปากีสถานกับอินเดียเพราะสื่อทั้งสองประเทศเนี่ยโหมฮะเอาเลยตรงนั้นเป็นอย่างนั้นตรงนั้นเป็นอย่างนี้รบกันเลยนะฮะ พยายามยุยงให้เกิดการรบกันนะระหว่างสองประเทศ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีปากีสถานแสดงสปิริตฮะด้วยการส่ง นักบินที่ถูกจับกุมตัวได้ของอินเดียเนี่ยส่งกลับประเทศแต่อินเดียก็บอกว่าโอเคขอบคุณ แต่ก็ไม่พอใจนะที่มีการอัดคลิป นะครับของทาง นักบินของอินเดียนะครับแต่ระหว่างสองฝ่ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรถถังมาเผชิญหน้ากัน นะครับ พื้นที่พิพาทสองฝ่ายเป็นพื้นที่ที่อังกฤษทิ้งไว้ ปรากฏว่ายิงระเบิดข้ามกันไปยิงยิงปืนใหญ่ข้ามตุ้มตั้มตุ้มตั้มมีแต่เสียงนะฮะ ยิงเพื่อขู่ฮะ สถานการณ์ตอนนี้ในหลายๆประเทศจึงเป็นไปด้วยความตึงเครียดหลายประเทศใช้วิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยการเลือกตั้ง ในประเทศไทยก็เช่นกันฮะ กำลังใช้ ความขัดแย้งด้วยการเลือกตั้งแต่สถานการณ์จนถึงขนาดนี้ ยาก ที่มันจะเข้าสู่กระบวนการสงบ แต่อย่างไรก็ตามก็อย่าหมดหวัง นะครับอย่าหมดหวังนะครับ มันยากเลยนะ แต่ความยากมีความง่ายซ่อนอยู่ในจริงมีลวงในลวงมีกลในกลมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริงมันจะมีอยู่ใจเย็นๆนะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นะครับสิ่งเหล่านี้เราคงได้เห็นบริบทการต่างประเทศแน่นอนเข้าใจการต่างประเทศจะเข้าใจว่าประเทศไทย กำลังเกิดอะไรขึ้นและอย่างน้อยสิ่งเราได้เห็นคือภัยธรรมชาติกำลังมาและกำลังจะสิ้นสุดไปแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่งมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ Vihok ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihok news ครับ